อุ๊ย คู่รักช่องวันกอดกันกลมกลางคอนเสิร์ต หวานชื่นไม่เกรงใจคนโสดเลย ปลูกต้นรักหวานกันมานานกว่า สี่ ปีแล้วสำหรับคู่รักแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ติลพรพัฒน์กับวิว วรรณรท มีโมเมนต์หวานออกสื่อเสมอต้นเสมอปลาย ไม่มีหมดโปร ส่วนจะมีข่าวดีเมื่อไหร่นั้น ทั้งคู่ก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อหลายเดือนก่อนว่า มีคุยเรื่องแต่งงานกันบ้างแล้ว คงอีก สองถึงสาม ปี รอให้ทุกอย่างพร้อม ที่สุดไม่อยากเร่งรีบ เพราะฝ่ายหญิงก็อายุมากขึ้น รอจังหวะและโอกาสที่พร้อมกันจริงๆ ตัดสินใจแต่งแน่นอน ช้าแต่ชัวร์ดีกว่าล่าสุดคู่รักวิวเจษก็ตอกย้ำรักหวานด้วยทริปคอนเสิร์ต ทั้งกอดทั้งกอดคอกันเต้นร้องเพลงแฮปปี้สนุกสนานโดยระบุข้อความว่า Merry Christmas Eve Night Hashtag Boy Dino Family Concert ถึงปูเสือนั่งอยู่ไกลๆ ก็จอยเวอร์ อากาศดีมากๆ ได้อยู่กับแก๊งคนที่เรารักแฮปปี้